ไฮไลท์การเมืองวันนี้นะคะ เราต้องจับตาไปที่การลงพื้นที่นะคะของสองพี่น้องสองปอค่ะ ปอแรกคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ กับปอที่สองนะคะคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ รองนายกรัฐมนตรี ที่ทั้งสองนะคะเลือกลงพื้นที่ไปตรวจสถานการณ์น้ำท่วมในวันเดียวกัน แต่ไปกันคนละที่ไปกันคนละจังหวัดนะคะ ท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตว่านี่คือฉากหนึ่งนะคะของการวัดกำลังกันระหว่างสองพี่น้องสองปอนะคะ ในสถานการณ์ที่ยังมีรายงานข่าวว่าความคุกรุ่นเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยยังคงดำเนินอยู่นะคะกำหนดการของพลเอกประยุทธ์วันนี้เนี่ยก็ช่วงบ่ายนะคะจะไปตรวจสถานการณ์น้ำที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีที่เขื่อนเพชรค่ะที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ขณะที่พลเอกประวิตรเนี่ยก็จะไปที่อำเภอบางบานค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีรายงานนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยได้ระดมในส่วนทั้งรัฐมนตรีทั้งสส ภาคเหนือภาคกลางแล้วก็อีสานบางส่วนนะคะรวมแล้วก็เกือบสี่สิบคนค่ะเพื่อไปร่วมขบวนกับพลเอกประวิตรขณะที่ในส่วนคณะของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มีคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเนี่ยก็เป็นแกนหลักในการระดมสสแล้วก็สมาชิกอบจ จากจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดราชบุรีแล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีค่ะเพื่อไปสมทบกับคณะของพลเอกประยุทธ์นะคะ แน่นอนค่ะว่าการวัดกำลังของพี่น้องสองปอเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะคะแต่อย่าลืมว่าหมากอีกชั้นหนึ่งนะคะที่เราจะต้องมองกันต่อไปว่านี่คือการประลองกำลังกันระหว่างกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสที่กลับมานั่งนะคะนั่งบัญชาการในฐานะแม่บ้านพรรคที่พรรคพลังประชารัฐเหมือนเดิมกับกลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่นที่ไปแพ็กกำลังกันนะคะกับกลุ่มสามมิตรของคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ การโดยเฉพาะกลุ่มตัวของคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเองเนี่ยต้องถือว่าไม่ธรรมดาแล้วแน่นอนค่ะว่านอกจาก จะมีสสที่แยกกันไปทั้งในส่วนของทีมของพลเอกประยุทธ์แล้วก็ทีมของพลเอกประวิตรเนี่ยภายในพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ยังมีสสที่อยู่ตรงกลางบางส่วนที่วันนี้ก็ไม่ได้เดินทางไปเนี่ยก็มีจำนวนไม่น้อยค่ะต้องไม่ลืมนะคะว่าอีกไม่นานเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งนะคะอบต.ก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนช่วงปลายปีนะคะต้องดูว่าผลพวงจากการเดินสายในส่วนของแกนนำรัฐบาลเนี่ยจากนี้ไปนะคะคาดว่าก็จะมีขึ้นเนี่ยตลอดอีกอีกหลายสัปดาห์นะคะจะส่งผลในทางบวกกับการเมืองสนามเล็กด้วยหรือไม่